งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะแล้วก็แฟนคลับที่ติดตามต่างจับตามองในเรื่องราวความสัมพันธ์เป็นอย่างมากสำหรับคู่จิ้นนะคะอย่างคู่ของหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็สาวสวยชาวจีนอย่างสาวขุยอันคุณผู้ชมคะโดยนะคะจับตาในความสัมพันธ์ยังไงก็คือเมื่อเรานะคะได้เข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะของสาวขุยอันคุณผู้ชมโดยนะคะรูปภาพที่เธอได้ถ่ายคู่กันกับหนุ่มแน็กชาลีที่ขุยอันนะคะโพสต์ไปก่อนหน้านี้นี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็คือไม่มีรูปภาพคู่นั้นกับหนุ่มแน็กแล้ว ก็ไม่รู้นะคะว่าเธอเองเนี่ยเป็นการลบออกไปหรือว่านะคะเป็นเพียงแค่การซ่อนรูปภาพเท่านั้นนะคะโดยงานนี้เองนะคะแฟนคลับที่ติดตามคุณผู้ชมคะก็ได้มีการนะคะแคปเอาหน้า ไอ จี นะคะของสาวขุยอันมาโพสต์ลงในโซเชียลอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบอกนะคะว่าน้องลบรูปคุณผู้ชมแต่อันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นการฟันธงนะคะว่าสาวขุยอันเธอลบรูปภาพไปหรือว่าเป็นเพียงแค่การซ่อนรูปภาพโดยแฟนๆนะคะชาวเน็ตที่ติดตามค่ะเมื่อทราบข่าวเมื่อเห็นแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันมากมายบางก็บอกนะคะว่าเอาจริงนะคะเราเป็น เอฟ ซี ชาลีนะแต่เรื่องนี้เราเข้าใจขุยอันมากนะคะเป็นเราก็ถอย ซี แอล ไม่ชัดเจนจนเกินไปนะคะก็มีชาวเน็ตนะคะรายอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับกันมากมายบางก็บอกเหมือนกันนะคะว่าติดเล่นนะคะเพิ่มกันล่อนเข้าไปด้วยนะบวกหนึ่งนะคะจริงที่สุดค่ะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ต่อมาอีกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะบอกนะคะว่าผมกลับมองอีกด้านของชาลีนะว่าตอนนี้ดราม่าเก่าก็ยังติดตัวเขามาอยู่นะคะเขาบอกทุกครั้งว่าตอนนี้เขาจะต้องสะสางปัญหานะคะและการรักครั้งนี้เขาจะไม่เปิดให้เห็นเยอะตามใจ เอฟ ซี มากเพราะการที่รีบๆนะคะโดยยังไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบแบบหลายคนที่ผ่านมาและเขาย้ำเสมอนะคะว่าอย่างจับเขาจิ้นกับใครตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาเป็นมิตรกันทุกคนนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะที่เห็นต่างกันออกไปเหมือนกันนะคะบอกว่าปัญหาคือไปป้องคนอื่นนะคะประหนึ่งโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวทั้งที่ขุยอันนะคะโดนด่าฉ่ำมาหลายเดือนโดยที่นางไม่เคยด่าหรือแซะใครเลยนะคะแถมห้าม เอฟ ซี อีกนี่แหละที่น้องนะคะและ เอฟ ซี เสียใจค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะก็นะคะมีชาวเน็ตนะคะแล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับเรื่องที่สาวขุยอันนะคะได้มีการลบรูปภาพหรืออาจจะเป็นการซ่อนรูปภาพคู่นะคะกับหนุ่มแน็กชาลีในช่องทาง ไอ จี ส่วนตัวของเธอนะคะ ก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับใครนะคะที่ติดตามเรื่องราวนะคะความจิ้นของหนุ่มแน็กค่ะกับสาวขุยอันหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแล้วก็ความจริงเนี่ยรูปภาพคู่นะคะของหนุ่มแน็กกับสาวขุยอันที่หายไปนะคะจากช่องทาง ไอ จี ของสาวขุยอันแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ต้องรอฟังนะคะจากปากของหนุ่มแน็กรวมถึงสาวขุยอันกันอีกทีหนึ่งค่ะ